พูดลิเกทะเลาะกันแล้วแล้วช่วยไปห้ามหน่อย อ้าว เอ๊ะ ระหว่างหญิงหนึ่งกับชายสองนะครับ
หญิงหนีไปก่อนไม่ต้องห่วง
คำอิน จะหนีกูไปไหน
ปัญหาจึงได้เกิด
นี่มึงกูอยู่ร่วมโลกมันไม่ได้
อ้าว หยุด เก่งกันจังอี โป๊ะ
อะไรกันวะเนี่ยอยากโด่งดังสร้างศักดาทหารของข้าทั้งหมด มึงโหดสาหัส ว่าตัดโหดพระทรงพิโรธโมโห เอ็งเหมือนฟุตบอลทีมชาติ ต้องหาโอกาสทำประตู ต้องรักพวกรักหมู่ให้คนเขาดูว่าโง่ อย่าเล่นกันเละ แล้วเตะออก ไม่เข้า ล็อกเข้า โก
แต่ไม่รู้จริงป่ะ คือเนี่ยตอนนี้เราหมด
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น ทำไมพวกมึง ถึงได้วิ่งไล่ฟันกันมาเช่นนี้
ขอเดชะพระองค์ท่านเกล้าของฉันให้ความจริงกับพระองค์ได้เพียง
งั้นมึงเร่งว่ามา
คือว่าเกล้าของฉัน กำลังจะเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์เกล้าฉันได้ผ่านอุทยานหลวงภาพที่เกล้าของฉัน เกล้าของฉันเห็นว่า ไอ้คำอิน มันจับมือถือแขนกับองค์หญิงเชียงคำเกล้าของฉันเลยเข้ามาตักเตือนแต่ว่ามันไม่ฟังพี่ค่ะเลยเกิดการต่อสู้กันมาพี่ค่ะพระองค์
เป็นความจริงอย่างนั้นเลยคำอิน
เป็นความจริงพะยะค่ะ กระหม่อมฉันเป็นลูกผู้ชายพอ กล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับผิด กระหม่อมรู้ว่ากระหม่อมใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ ใฝ่รักจนเกินตัวแอบคบหากับองค์หญิงเชียงคำ
คำพูดมันเป็นหลอก
แต่คำให้การขอให้คำอ้าย บิดเบือนต่อความเป็นจริงนะ ฝ่าบาท
เฮ้ย
ระหว่างทางที่มันเล่ามานั้นตรงกันข้ามกันเลยพะยะค่ะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ
เพราะว่าไอ้คำอ้ายมันก็แอบรักองค์หญิงเชียงคำเช่นกัน เพราะมันเห็นภาพที่บาดตาบาดใจ มันเลยคิดหมายทำร้าย จึงเกิดการไล่ตีกันมาถึงตรงนี้เพียบ
เฮ้ยก็มึงจับมือถือแขนลงยิงนี่หว่า
หรือไม่จริง
มึงอย่าเถียงกู
มึงก็รักองค์หญิงไม่ใช่เหรอ
ปากของมึงทั้งคู่เลยนะ
พะยะค่ะ
นี่แสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต้นเหตุคงมาเป็นจากพ่อเจ้าใช่ไหมน้องสาวของพี่ เอาเถอะ นี่แสดงว่าพวกมึงทั้งสองคน แอบรักน้องสาวของกูอย่างนั้นเลย
พะยะค่ะ
แต่ทำไมพวกมึงไม่สร้างความดีความชอบ เอาแต่มากัดกันเองเยี่ยงนี้ แล้วเมื่อไหร่รู้ว่าที่พวกมึงจะสมหวัง ฟังคำของกูให้ดี
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
วันนี้กูจะยกกองทัพ บุกเข้าสู่กรุงสุโขทัย ถ้าหากมึงสองคนคนหนึ่งคนใด ตัดหัวแม่ทัพชาวสุโขทัยได้ กูจะยกน้องสาวของกูให้แต่งงานกับมันผู้นั้น เตรียมตัว
รับด้วยเกล้าพระยาองค์ท่าน
องค์หญิงก็ไม่ห่วงกระหม่อมนะพะยะค่ะ
ขอให้โชคดีนะ
สงครามระเบิดเกิดละอุขึ้นที่สุโขทัย ใครจะชนะ หรือพ่าย สุดแล้วแต่ฝ่ายวางแผน
หัวใจที่แน่ แท้ จริง ขององค์หญิง เชียงคำคำมี ชนะ สงครามจะมอบของ หวงแหน
จะขอนำชัยชนะ มาฝากองค์พระราชา เตรียมจัดทัพ โยธา มีกำลังกว่าเหลือแสน ใช่อวดโม ขอโชว์ฝีมือขอสร้างชื่อนำชัย เพื่อเชียงคำแก้มใส ระวังจะได้ควงแขน
ฟังคำเอ่ยเพื่อนคำไอ ก็จะตามเพื่อนชายประชิด ชนะศึกศักดิ์ศรีเพื่อนคงมีสิทธิ์ถ้าได้ควงมิ่งมิตรคงแมน
สั่งพลยุทธเสร็จสับ ให้เคลื่อนทัพจากที่ เสียงโห่ร้องลั่นสองสามทีเติมราศี สุดแสน คำอินคำอาย สองนายทัพ แล้วตามไอ้ดับ ถึงแดน
เชิญเสด็จให้อย่างเราท่าน
สรุปแล้วอดทั้งคู่นะครับ
คำอิน
พะยะค่ะองค์หญิง
ขอให้ท่านโชคดี
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
หญิงจะรออยู่ที่นี่
องค์หญิงเนี่ยค่ะเชิญเข้าเสด็จได้แล้วพี่ค่ะ
ไอ้คำอ้าย กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ มึงผิดหวังจากความรักจากองค์หญิงเชียงคำ กูจะมีวิธีบอกให้มึงรู้
อะไรวะ
องค์หญิงเขาไม่ชอบคนเตี้ย กินนมให้เยอะๆแคลเซียมเยอะๆยิ่งดี
เฮ้ยปากดีนะมึง
อยู่ให้สูง
พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันเตะยอดหน้าซะนี่
มึงเตะถึงเหรอ
เอ้า ฝากไว้ก่อนนะมึง